คุณเคยเห็นลูกช้างตัวน้อยกล้าหาญที่ช่วยเพื่อนจากอันตรายไหม มาร่วมผจญภัยกับช้างน้อยกันตาและเพื่อนๆของเขาในป่าใหญ่ วันนี้ความกล้าและมิตรภาพจะสอนบทเรียนสำคัญให้กับทุกคน ในเช้าวันหนึ่งที่ป่าใหญ่ของประเทศไทยแสงแดดส่องผ่านยอดไม้สูงเสียงนกร้องและน้ำไหลสร้างบรรยากาศสดใส ในป่านี้อาศัยช้างน้อยกันตาลูกช้างตัวเล็กมีหูใหญ่และดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นทุกเช้าแม่ช้างจะพาเขาไปกินหญ้าริมลำธารแต่กันตาชอบเล่นน้ำและสำรวจป่ามากกว่าอยู่กับฝูง เพื่อนสนิทของกันตาคือบินนกกระเตนสีฟ้าตัวเล็กแต่ซนบินมักมานั่งบนหัวกันตาเวลาเดินในป่าทั้งคู่ชอบเล่นน้ำและสำรวจรอบๆลำธารเสมอ วันนี้บินพูดเสียงตื่นเต้น กันตาวันนี้เราไปบึงดอกบัวกันเถอะดอกบัวบานสวยมากเลย กันตาแกว่งงวงด้วยความดีใจ ไปสิอยากเห็นดอกบัวสีชมพูใหญ่ๆทั้งคู่เดินลึกเข้าไปในป่าผ่านต้นไม้สูงและดอกไม้ป่าหลากสีจนเห็นบึงดอกบัวเต็มไปด้วยดอกสีชมพูและม่วงแสงแดดสะท้อนบนผิวน้ำระยิบระยับ บินกระโดดรอบหัวกันตา ว้าวสวยมาก จู่ๆกันตาได้ยินเสียงร้องแผ่วๆจากฝั่งบึง ช่วยด้วยช่วยด้วย นุ่นลูกกวางตัวเล็กติดอยู่ในโคลนดูดเสียงร้องหวาดกลัวทำให้กันตาและบินรีบเข้าไปช่วย บินรีบบินไปเรียกเพื่อนๆมาช่วย กันตาใช้งวงค่อยๆดึงลูกกวางออกจากโคลน ในที่สุดลูกกวางรอดปลอดภัย ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ช่วยฉัน กันตายิ้ม เราเป็นเพื่อนกันต้องช่วยเหลือกันเสมอ บรรยากาศรอบบึงเต็มไปด้วยความอบอุ่นแต่การผจญภัยที่แท้จริงยังรออยู่ หลังจากช่วยลูกกวางนุ่นทุกสัตว์ในป่าต่างดีใจเสียงหัวเราะเต็มไปทั่วบึง บินโผล่อบหัวกันตา นายสุดยอดมาก กล้าหาญที่สุดในป่าเลย กันตาหัวเราะ ไม่ใช่แค่ฉันทุกตัวช่วยกันต่างหาก ทันใดนั้นพื้นป่าสั่นเสียงนกร้องหนีไปทุกทิศ เงาร่างใหญ่สีส้มลายดำปรากฏขึ้นเสือโคร่งเจ้าป่า มันคำราม พวกเจ้ามาทำอะไรในอาณาเขตของข้า กันตายืนตรงหน้า เราไม่ได้ทำร้ายใครเรามาเพื่อช่วยเพื่อนของเรา เสือโคร่งขู่ ช้างน้อยตัวเล็กกล้าท้าทายข้าเหรอ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าใหญ่ดังขึ้นช้างป่าใหญ่ บูม ปรากฏตัว ป่านี้เป็นบ้านของทุกตัวไม่ใช่ของเจ้าคนเดียวเสือเจ้าต้องเคารพกฎของป่า เสือโคร่งนิ่งมองเห็นความกล้าและความเมตตาของช้างน้อย ถ้าเช่นนั้นแสดงให้ข้าเห็นสิว่าความกล้าของเจ้ามีจริงหรือไม่ บูมยืนขวางเสือโคร่งต้องหยุดชั่วครู่ นี่คือบทเรียนแรกของกันตาเกี่ยวกับความกล้าและการปกป้องเพื่อน บูมพูดกับเสือ ความกล้าไม่ได้วัดจากขนาดตัวแต่วัดจากหัวใจของเจ้า กันตายืนตรง เราไม่ได้ทำร้ายใครเราแค่ช่วยเพื่อน นุ่นกระซิบ ฉันเห็นแล้วว่าแม้ตัวเล็กก็สามารถกล้าหาญได้ บินโผล่อบหัวกันตา ความกล้าและมิตรภาพคือสิ่งสำคัญ เสือโคร่งเริ่มเข้าใจ ดีครั้งนี้เจ้าชนะใจข้าแล้ว สัตว์ในป่าหัวเราะเล่นน้ำและเรียนรู้ว่า ความกล้าไม่ได้วัดจากขนาดตัว ความเมตตาและช่วยเหลือเพื่อนสำคัญ ความสามัคคีทำให้ทุกปัญหาง่ายขึ้น บรรยากาศอบอุ่นรอบบึงดอกบัวเต็มไปด้วยรอยยิ้ม วันหนึ่งขณะที่กันตาและเพื่อนๆเดินเล่นเสียงร้องช่วยเหลือดังขึ้น ลูกกระรอกติดอยู่บนกิ่งไม้สูงลมแรงพัดกิ่งไม้โยกไปมา กันตาพูด เราต้องช่วยเขาก่อนกิ่งไม้หัก สัตว์ทุกตัวร่วมมือ ลิงดึงกิ่งไม้ นกโอบลูกกระรอก เต่าช่วยดันกิ่งไม้ กันตาประคองลูกกระรอกอย่างระมัดระวัง ในที่สุดลูกกระรอกปลอดภัย บินบินโผล่อบหัว ความสามัคคีและความช่วยเหลือเพื่อนคือพลังที่แท้จริง บูมพยักหน้า ความกล้าเพียงอย่างเดียวไม่พอต้องมีเพื่อนและความร่วมมือด้วย สัตว์ทุกตัวฉลองรอบบึงดอกบัวลูกกวางนกลิงและลูกกระรอกหัวเราะเล่นน้ำ นุ่นเรียนรู้ว่าการขอความช่วยเหลือและมีเพื่อนดีๆสำคัญมาก เสือโคร่งเจ้าป่าเข้ามา ข้าขอโทษสำหรับความดุร้ายก่อนหน้านี้ข้าจะไม่ทำร้ายสัตว์ตัวเล็กอีก กันตายิ้ม ไม่เป็นไรแค่เคารพเพื่อนและช่วยเหลือกันก็พอแล้ว ทุกตัวเรียนรู้ว่ามิตรภาพความกล้าและความเมตตาทำให้ป่าอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าป่าใหญ่เต็มไปด้วยแสงทอง กันตายืนมองสะท้อนตัวเองบนผิวน้ำ วันนี้ฉันไม่เพียงช่วยเพื่อนแต่เรียนรู้บทเรียนสำคัญของชีวิตด้วย บินบินโผล่เข้ามากอด เราจะผจญภัยครั้งต่อไปด้วยกันนะ บูมยืนมองพวกเขาอย่างภูมิใจ เจ้ากลายเป็นช้างน้อยผู้กล้าของป่าแล้วจำบทเรียนนี้ไว้ความกล้าความเมตตาและมิตรภาพสำคัญที่สุด ทุกตัวในป่ากลับบ้านอย่างมีความสุข ช้างน้อยกันตาเติบโตขึ้นในหัวใจของทุกตัวในป่า ไม่ใช่เพราะความกล้าเพียงอย่างเดียว แต่เพราะมิตรภาพและความเมตตาที่แท้จริง จบ